สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับซูซี่ในช่อง Suzy เอลซิงสล็อตกันนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะคำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะ มา วันนี้มาอยู่กับซูซี่ในเกม Dream of macau นะ หรือว่าความใฝ่ฝันของมาเก๊าโอ้โห มา เรามาในทุน 250 บาทนะวันนี้นะ มา สัก 5 บาทดีกว่า ไปก่อนเลย 10 หมุนมา โอ้แต่เกมนี้นี่คือแบบเป็นอีกเกมหนึ่งที่แตกหนักนะ บอกเลย โอ้โห แต่เข้าตัวแพงนี่ก็คือบวกสุดนะ เบ็ดพันแตกหลักแสนได้นะเกมนี้ บอกเลย จ่ายหนัก เฮ้ย โอ้โห มา โอ้โห ดอกนี้สวยนะ เอาไปดิ อุ๊ย โอ้โห วาย วายลืม โอ้โห ดอกนี้สวย เบ็ด 5 บาทเนี่ยเห็นไหม เบ็ด 5 บาทบวก 1,100 นะ โอ้โห ถ้าเข้าสุดนี่ก็คือสวยไม่ไหวบอกแล้ว มา โอ้โห ดอกนี้สวย 1,319 บาทนี่ โอ้โห มาตั้งแต่ 10 หมุนแรกเลยนะ โอ้โห จัดหนักไปเลยแบบนี้ มา เฮ้ย โอ้โห วาย อย่าให้เสียของ เฮ้ย โอ้โห วายมาดีว่ะ ผู้หญิงก็มานี่ โอ้โห แต่ละช็อต แต่ละช็อตนี่ เฮ้ย โอ้โห ชิปที่นี่ไม่หายนะ ชิปที่นี่ไม่หายนะ นี่ 770 บาทนี่ โอ้โห ไหลมาเลย โอ้โห นี่ 10 หมุนแรกนี่เบ็ด 5 บาทนะ โอ้โห บวกไปแล้ว 2,300 ซูซี่มาพร้อม bonus time อุ๊ย โอ้โห นาฬิกาไม่เข้า ซูซี่มาพร้อม bonus time นะ ใครอยากลองใช้ bonus time ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ โอ้โห เดือดไม่ไหว มา ไม่ เบ็ด 50 ดีกว่า มา ยาวๆเลย 30 หมุน มาดูซิว่าเบ็ด 50 เป็นยังไง โอ้โห แต่มาพร้อม bonus time ก็คือแบบมั่นใจว่า เปอร์เซ็นต์เข้าเยอะ โอ้โห เพราะว่าที่นี่นี่การันตี 80% แตกแน่นอนนะ โอ้โห ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ เฮ้ย โอ้โห มานาฬิกาก็มา ดู 8,100 นาฬิกานี่ โอ้โห 8,215 บาทนี่บอกแล้วว่าเกมนี้นี่ โอ้โห ถ้าบวกทีดอกหนึ่งก็สวยไม่ไหวนะ ไหลแบบจุกๆไปเลย เออมาดิเท่าไหร่ก็ไหลมาเลยจ้าเนี่ย เคก็มา เฮ้ยโอ้โหมาเคดอกนี้ก็สวยนี่ เฮ้ยโอ้โหวันนี้วายมาดีชิบหายเลย เออเอา ชิปปะล่ะ โอ้โหชิปไม่โดน เอามา ชิปนี้ก็ของแพงชิปนี้ก็ของแพง เออโอ้โหช็อตนี้มา 6,757 บาท โอ้โหบอกแล้วว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหบวกสุดเวลาบวกสุดบอกเลย โอ้โหแล้วมาพร้อม bonus time ก็คือยังไงก็ปัง เออ โอ้โห มา เออเอาเฮ้ยแต่ free game ไม่เข้าเลยนะ ยังไม่เข้า free game เลยนะ เอาเงียบ เอาเงียบไปเลยจ้า เอามาดิมาดิ เฮ้ยโอ้โห470เอา เฮ้ยโอ้โหมา scatter มาไหม เฮ้ยโอ้โหมา แต่ละดอกนะแต่ละดอกสวยนะ โอ้โห free game ไม่มา ได้มา 1,077 บาทเอามาไปกันต่อ โอ้โห free game ไม่มาเว้ย ใครอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะโอ้โหบอกเลยว่าที่นี่เขาการันตี 80% แตกดีแน่นอนนี่ โอ้โหสวยๆแบบนี้นะ เฮ้ยโอ้โหดู เออโอ้โหดูดิวายมาดีมากเลยวันเนี้ย คือแบบ เออเนี่ยโอ้โหเข้าแต่ละดอกคือสวยมาก เออ โอ้สวยไม่ไหวแบบนี้ นาฬิกาไปเต็มเต็ม เต็มปากนี่เต็มปาก โหเรียบร้อย 7,609 บาทนี่โอ้โหไหลแต่ละดอกนะ ไหลแต่ละดอกก็คือโอ้โหสุดนะบอกแล้วว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหแจกดีแจกดี แต่ละช็อตนี่ก็คือแบบจ่ายหนักนะ ไปดิโอ้โหทุนมาขนาดนี้แหละ จะไป น้อยหน้าทำไมไป bet 200มา10หมุน เฮ้ยแต่ free game ไม่มา วันนี้ free game ไม่มาจริงๆ แต่แตกนอกก็สวยไม่ไหวแล้ว เอามาดิมาดิ เอาหล่นมาสิจ๊ะ มา เฮ้ยโอ้โหดูดิแต่ละช็อตนะ นาฬิกา โอ้โหนาฬิกากระชิบคือเรียบร้อยเลยดอกนี้ 29,000 32,900 บาทนี่ โอ้บอกแล้วว่าเกมนี้จ่ายหนัก นี่ bet 200นี่ ช็อตนี้ก็ 32,000บ้าบอบ้าบอ โอ้มาแต่ละช็อตนี่คือดีไม่ไหว free game ไม่มาวะ เฮ้ยเอามาดิ โอ้โหชิปมาเป็นแถบแบบเนี้ย เอา สุดจัดเลยวันนี้สุดจัด มาไหมเฮ้ยโอ้โหไม่มาเอา มาดูซิว่าวันนี้นะ จะได้เข้า free game บ้างไหมโอ้โห free game ไม่มาเลยดูไม่มาจริงๆ 9,860 บาทแต่แตกนอกก็ไหลยับแล้วนะ แต่ก็อยากเข้า free game อ่ะแบบอยากรู้ว่า free game จะสวยไหม มา โอ้ วายคือวายมาดีมากวันเนี้ย วายนี่โอ้โหบวกเพราะวายเยอะนะ บวกเพราะวายหลายแทบทุกดอกอ่ะดอกสวยๆอ่ะ โอ้ 5,480 บาทมา อีกหนึ่งที โอ้โหมาเดี๋ยวจะดันขึ้นไปอีก มา เฮ้ยแต่จะบอกว่าเกมนี้แต่ก่อนนี้ bet หนักมากนะแต่ตอนนี้ให้สุดแค่400มา400ก็400ไป ใครอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะโอ้โห bonus time มีแจกทุกวันนะที่นี่นะการันตี 80% แตกแน่นอนเนี่ย โอ้โหไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าขี้ฟัน โอ้คนในกลุ่มนี้เขาแตกกันทุกวันนะ มา โอ้โหมา 17,680 บาทเอายังมาอยู่นะ โอ้โหมา bet 400ก็เข้า โอ้โหแต่ bet 200แตกหนักกว่าเมื่อกี้ ช็อตหนึ่งไป 32,000 เลย bet 400ก็ต้อง ไหนขอดูช็อตใหญ่ๆสักหน่อยสิโชว์หน่อยโชว์ เอาไม่โชว์เลยว่ะ ไม่น่ารักเลย เอาดูดกูแล้วเนี่ยดูดแล้ว โอ้ เป็นปลาซ็อกเกอร์ป่ะเนี่ย ตันแล้วตันแล้ว ตันแล้ว bet 400แตก80โอ้โหตายตายแบบนี้ มาลองอีกสักทีวะโอ้โหไปให้สุดนะไปให้สุด แล้วหยุดที่ไม่เหลืออะไรเลยไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหบวกขนาดนี้ ถ้าไม่มาก็จะเพ่นแล้ว โอ้โหพอ bet 400เงียบไม่ไหวเอามาดิ โอ้โห free game ก็ไม่มา เข้าแบบตะต่อนยอนมากอะแบบเฮ้ยเอามาช็อตนี้สวยนี่ ชิป ชิป โอ้โหเรียบร้อยเลย ไม่ว่าแล้วถ้าเข้าอย่างนี้ไม่ว่าเลย 52,100 บาทนี่โอ้โหช็อตนี้เรียบร้อยเลย โอ้โห ถือว่าที่เมื่อกี้บ่นไปก็คือไม่ได้ยินแล้วกัน โอ้โหเขาคืนมาหมดแล้วนะเขาคืนมาให้หมดแล้วนะ มา บอกแล้วว่า Bonus Time ที่นี่โคตรปัง ใครอยากลองใช้ Bonus Time ก็ไปเลยนะคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนะซูซี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาขออีก10หมุนแล้วกัน free game ไม่มาเลยวันนี้ โอ้เอา เนี่ยชอบดูด เฮ้ย วาย นั่น โอ้โหให้มันเข้าสักหน่อยเถอะ โอ้โหดูดซะ กูไม่ใช่กัญชานะ 17,120 บาทเอาเหลืออีก4ที พอหมดนี่พอแล้ว โอ้โหไหลเก่ง ไหลผ่านเก่งไม่ใช่อะไร โอ้โหกว่าจะมาแต่ละดอกนี่ก็คือยากเย็นแล้วนะ โอ้โหต้นเกมนี่เบ็ดน้อยๆนี่มาใหญ่ พอเราได้ใจแม่งไม่มาเฮ้ย เอ้า free game มาเฉยว่ะ เอามาดูซิว่า free game เป็นยังไงนะ เอามา free game มาก็ไปสิจ๊ะไป หมุน15ทีนะในฟรีเกมมีตัวคูณด้วย เอาไปดิ
哇！
โอ้โหมาฟรีเกมมาดีนะ นั่น ไหลไปอีกไหลไปอีก โอ้โหมาตัวคูณขึ้นดี
太好啦！
มา 3,600 ดอกนี้ 3,600โอ้โห เท่าไหร่ก็เอาจ้า เอาเงียบ <coughs> โอ้โหคูณ10แล้วนะ ขอสักดอกสวยๆได้ไหม แบบ 5,000 คูณ 10เงี้ย เอามา เฮ้ยโอ้โหมา 6,700 นี่ดอกนี้สวย 13,900 บาทมาเหลืออีก3ที
太好運啦！
มา 9,000 บาทเอามาเหลืออีก2ทีนะ โอ้โหใครอยากลองใช้โบนัสทำของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะโอ้โหบอกเลยว่าการันตี 80% แตกสวยๆแน่นอนนะ
哇！
มาจัดหนักจัดเต็มไปเลย โบะเขาให้ 13,800 บาท มาขออีก1ที อีก1ทีมาดูซิว่า
得頂啊！
จะเป็นยังไงนะ มา
哇！
โอ้โห 2,280 โอ้โห 8,000 เอา
哇！
โอ้โหมา 22,160 บาท โอ้โห ไม่น้อยนะฟรีเกมไม่น้อยนะ 71,100 บาทโอ้โหไม่น้อยบอกแล้ว บอกเลยว่าเกมนี้นะโอ้โหแจกหนักพอนะได้ก็ต้องรู้จักพอเสียก็ต้องรู้จักพักนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย